วันนี้ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่บริเวณตลาดเทศบาลตำบลเขาทรายจังหวัดพิจิตร ซึ่งมีมูลค่าความเสียหายถึง ห้าสิบ ล้านบาท เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงกว่าที่จะควบคุมเพลิงไว้ได้ค่ะ ความคืบหน้าวันนี้นะคะ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในพื้นที่ของสภ.ทับคล้อจังหวัดพิจิตรค่ะ ทางด้านของผู้กำกับการของสภ.ทับคล้อนั้นได้มีการพูดถึงความคืบหน้าของคดีดังกล่าวค่ะ โดยบอกว่าจากการตรวจสอบแล้ว ตลาดดังกล่าวมีความเสียหายถึง สิบ คูหา มูลค่าความเสียหายกว่า ห้าสิบ ล้านบาท โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ และต้นเพลิงมาจากบ้านซึ่งเป็นร้านขายแก๊ส โดยผู้ก่อเหตุคือลูกชายของเจ้าของร้านอายุ สามสิบเจ็ด ปี หลังเกิดเหตุทางเจ้าหน้าที่สามารถที่จะจับกุมผู้ก่อเหตุได้ และควบคุมตัวไปสอบปากคำ แต่ปรากฏว่าผู้ก่อเหตุยังคงพูดจาวกไปวนมา เบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้ง สาม ข้อหาประกอบด้วยวางเพลิงเผาทรัพย์ผู้อื่นโดยเจตนา พกพาอาวุธปืน และเสพสารเสพติด โดยสาเหตุคร่าวๆคาดว่าเกิดจากการที่ผู้ก่อเหตุมีปากเสียงกับมารดา ในเรื่องของการขอเงินแต่มารดาไม่ให้ จากนั้นจึงขึ้นไปบนห้องนอนและจุดไฟเผาด้านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรระบุว่าหลังเกิดเหตุทางเจ้าหน้าที่ได้มีการเตรียมระดมทุกหน่วยงานเข้าไปให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัย พร้อมมีการเตรียมมอบเงินเยียวยาตามหลักเกณฑ์ของปภ.ซึ่งทางจังหวัดจะช่วยเหลืออย่างเต็มที่